ว่าไงครับนายเก่าเรียกใช้งานหรือเปล่า สเปอร์เริ่มคุยกับเบรนท์ฟอร์ดขอคว้าตัวไบรอัน เอ็มบรูโมแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานข่าวล่าสุดจาก Sky Sports ครับสื่ออังกฤษรายงานบอกว่าไก่ในทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเริ่มพูดคุยกับเบรนท์ฟอร์ดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวไบรอัน เอ็มบรูโมแนวรุกคนสำคัญ ก่อนหน้านี้ปรากฏรายงานว่าเอ็มบรูโมแสดงความต้องการแน่วแน่ที่อยากจะย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าทีมอื่นทั้งสเปอร์อาร์นอลรวมไปถึงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ยังไงก็ตามครับปีศาจแดงแมนยูยังไม่สามารถตกลงราคาระดับสโมสรได้โดยคาดว่าผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดประเมินไว้ขั้นต่ำเนี่ย60 ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของเอ็มบรูโมเนาะ ล่าสุดครับวันนี้ครับโอ้โหก็วันนี้ครับมีรายงานบอกว่าไก่ทองสเปอร์ได้เข้าเจรจากับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับสำหรับแข้งแคเมรูนวัย 25 ปี ช่วงกลางสัปดาห์ครับสเปอร์เพิ่งดึงโทมัสแฟรงค์จากเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่และแหล่งข่าวก็บอกว่าทำให้ไบรอันเอ็มบรูโมนะครับสนใจย้ายตามมาด้วยเหมือนกัน เอ็มบรูโมเพิ่งจบซีซั่นด้วยผลงานที่ดีที่สุดตั้งแต่เริ่มค้าแข้งนะทำ 20 ประตูแล้วก็ 8 แอสซิสต์จาก 38 นัดในพรีเมียร์ลีก แม้สัญญาในถิ่น Gtech Stadium กำลังจะหมดลงในปีหน้าแต่เบรนท์ฟอร์ดมีออปชั่นสามารถใช้ขยายอีก 12 เดือน ขณะเดียวกันสเปอร์กำลังเดินดีลตัวรุกอีก 1 คนนะโดยไม่กี่วันก่อนยื่น 40 ล้านปอนด์ขอซื้อแจ็คกริชดาวเตะส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อันนี้ก็ดูว่าเป็นข่าวสารของเอ็มบรูโมนะมีรายงานบอกว่าสเปอร์ร่วมวงในการไล่ล่าตัวเพราะว่านี่ฮะ เขามีความสนิทเชื้อมีความรู้สึกดีกับทางโทมัสแฟรงค์ที่กำลังมาคุมสเปอร์ แล้วทางเอ็มบรูโมมีสิทธิ์เป็นไปได้หรือไม่